ไป บาทนี่กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ถึงเวลากลับบ้านแต่ว่ารู้สึกว่า ครักตัน รู้สึกว่าหัวก็ฟูฟู อากาศก็ครึ้มครึ้ม โผล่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  สุดๆวันนี้ทำความสะอาดทุกคน นี่แหละกรรมกรแท้จริงแน่นอน <laughs> ไม่รู้จะดีใจหรือจะเสียใจตอนเนี้ยเหนื่อยเหลือเกิน กว่าจะได้แต่ละบาทของเขานะ เงินเขามีค่าก็จริงแต่แลกอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าไม่ทำ มันก็เอาภาษีเราไปอยู่ดี คือต้องทำนั่นแหละ ใครมาอยู่ที่นี่นะไม่ได้ทำงานนะ รออย่างเดียวคือรอใช้ตังค์ ระวังดีๆนะคะ <laughs> รัฐบาลจะทวงถาม <laughs> เพราะตอนนี้ใช้เวลากับการทำงานเยอะเกินแล้วทุกคน ถ้าครบยี่สิบปีเมื่อไหร่ก็จะหยุดพักละ ไม่ไหว ก็ให้เขาเยอะแล้วเขาไม่เคยให้เราทีเนี้ย และยิ่งแบบทำงานเสียภาษีเยอะๆ ทุกคนเราไม่ได้คืนนะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีลูกมีเต้าเนี่ยบอกเลย เสียเปรียบเป็นอย่างมาก แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าคุณ มาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ ถ้าระยะเวลานานนานมากกว่ายี่สิบปีขึ้นนี่ก็คือว่าคุณยังได้อยู่นะ ไม่ใช่แค่ภาษีนะทุกคน แต่ว่า เงิน pension คุณก็ยังได้ แต่ถ้าคนไหนที่มาใหม่ๆนะคะแล้วก็หวัง อยากจะได้เงิน pension ของแฟนหรือว่า ตัวเอง เวลามาทำงานสักพักหนึ่งแล้วก็อยากได้ มันน่าจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ากระดงกระดาษทุกอย่างเขาส่งมาให้เราเนี่ยโอ้โห อ่านนี่ตาเป็นบอย ตาเนี่ยไม่ ไม่อยากจะดูเลยเพราะว่าเสียเขาเยอะเราไม่ได้อะไร เราแทบจะไม่ได้อะไรแล้วทุกคน บอกตรงๆอ่ะโอเค เดี๋ยวขอกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็คุยกันอีกรอบนึงนะคะ ไปละทุกคน